สวัสดีครับ MellowPOP ครับผมไบร์ทครับ
ค่ะเดี๋ยวจะมีเกมให้เล่นนะคะ
โอเค
ค่ะ
กติกาเกม twenty Speedy Quick ถามไวตอบไว ทางทีมงานจะมีคำถามให้ไบร์ทยี่สิบ ข้อ ไบร์ทจะต้องตอบคำถามให้ครบภายในเวลา สาม วินาทีจนครบทุกข้อ ไปกันเลย
เป็นข้อแรกนะคะสามคำแนะนำตัวค่ะ แนะนำตัวเอง
ไบร์ทวชิรวิชญ์ ชิวาลีครับ
ค่ะเมื่อเช้ากินข้าวกับอะไร
ยังไม่ได้กินเลยครับ
พักผ่อนอยู่บ้านหรือออกไปเที่ยว
อยู่บ้านครับ
ถ่ายรูปหรือวาดรูป
ถ่ายรูปครับ
กลางวันหรือกลางคืนคะ
กลางคืนครับ
ทำไมถึงชอบกลางคืน
มันเงียบครับ
โอเค item ประจำตัวที่ขาดไม่ได้
กล้องครับ
สไตล์การแต่งตัวที่ชอบ
คุมโทนสีครับไม่
สถานที่ที่ชอบไปมากที่สุดค่ะหนึ่งที่
อืม คอนเสิร์ตครับ
คอนเสิร์ตค่ะทำไมถึงชอบไปคอนเสิร์ตคะ
ชอบชอบฟังเพลงมันครับ สนุก
แสดงท่าทางตามอิโมจิที่ใช้บ่อยที่สุดอะไรก็ได้
เอ่อปากมันปากมือ
โอเคค่ะคำพูดที่ติดปากค่ะ
อยากกลับบ้าน
กลับบ้านหนึ่งท่อนที่ชอบจากเพลงไทยค่ะ
ชอบแนวดนตรีครับ ชอบแนวดนตรีของเพลงไทยมาก
เคลียร์ทันทีหรือรอให้ใจเย็นก่อน
เคลียร์ทันทีครับ
พยายามต่อหรือพอแค่นี้
พยายามต่อ
สามสิ่งที่จะทำถ้าทะเลาะกับคนรัก
เคลียร์ง้ออ่อนไม่รู้
โอเคสามสิ่งรวมกันหนึ่ง step การง้อของไบร์ทลองอ้อนให้แฟนๆชาว MellowPOP ดูค่ะ
อ๋อครับ ผมทำตัวปกติเลยครับผม
หนึ่งซีนที่ชอบที่สุดใน เอ็ม วี เพลง Try ครับ
ชอบซีนที่เดินที่เขาเหมือนเอาเอาแก้วจะแทงเราแล้วเราเราเดินเข้าไป แล้วเขาแบบเหมือนเอาแก้วลงไม่เหมือนแบบให้เห็นว่าแบบ ผมชอบที่มันรักกันไว้ใจกันจนรู้ว่าจะไม่มีวันทำร้ายกัน
กิมมิคใน เอ็ม วี ที่อยากให้แฟนๆไปย้อนดู
เอาช่วงสุดท้ายได้เลยครับ ช่วงที่เหมือนเป็น reverse อะไรเงี้ยจริงๆคือมันคืออยากเราคือตั้งใจมากๆแบบให้เห็นว่าแบบเออความรักมันแบบสุดท้ายแล้วรักกันมากแค่ไหนก็ต้องแบบแยกจากกันสำหรับความรักครั้งนี้อะไรเงี้ย
ความรู้สึกหลังได้ร่วมงานกับมัชชาอีกครั้ง
happy ครับ happy มากคิดถึงด้วยครับ คือรู้จักมัจฉานานมากแล้วก็พอจะรู้ว่าแบบมัจฉาอยากจะเป็นนักร้องแต่ตอนนั้นแล้วแต่ตอนนั้นยังไม่ได้เริ่มอะไรเงี้ยแล้วก็พอมีโอกาสได้กลับมาทำงานกันก็เหมือนแบบเออเรามีความสุขที่แบบได้เห็นเหมือนทั้งตัวเพื่อนและตัวเราแบบเหมือนเติบโตขึ้นในเส้นทางอาชีพอะไรเงี้ย
สามคำอธิบายเพลง Try
อึดอัดดึงดูดเครียดอะไร
หนึ่งสิ่งที่อยากทำในอนาคต
ไปเที่ยวรอบโลก
สปอยซิงเกิลต่อไปของไบรท์ครับ
ยังไม่รู้เลย
โอเค ครบแล้วครับ mission เย้เย้เดี๋ยวให้ฝากผลงานนะครับ
ขอบคุณครับ
ให้กับชาว
ได้ครับ
MellowPOP ด้านนี้เลยครับ
ครับ ฝากแฟนๆชาว MellowPOP ด้วยนะครับ เพลง Try by featuring มัจฉาครับผมสามารถรับชมได้ทาง YouTube Riser Music ครับ แล้วก็ฟังได้ทุกสตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยครับ